วันนี้ เรามา ทำ vlog one day ทำบุญ ไม่เชิงทำบุญต้องใช้คำว่าไหว้พระไหว้พระ with me with my เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะเครียด เราเป็นคนที่เครียดแล้วชิลอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยเรารู้ตัวเราดีว่าเราเครียดเลเวลไหนควรแบบนู่นนั่นนี่อะไรแบบเนี้ยแต่ว่านี่ก็ถึงจุดที่แบบว่า ใกล้จะไม่ชิลแล้วเพราะว่าเริ่มนอนไม่สนิทนอนหลับปกตินั่นแหละ ก็นอนครบ10 ชั่วโมงถ้า ไม่ค่อยครบเอาเข้าจริงไม่ค่อยครบหรอกแต่ว่า 5-6 ชั่วโมงแล้วก็พอตื่นแล้วหลับไม่ลงเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า ในหัวมันมีอะไรต้องคิดเยอะแล้วก็นอนกลางวันไม่หลับ กินเยอะผิดปกติแล้วก็ ไม่มีแรงทำอะไรเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่า วันนี้ออกมาข้างนอกแล้วแล้วก็ธุระของเราเสร็จตั้งแต่เช้า เพราะฉะนั้น เราก็จะ มาไหว้พระกันสักหน่อย ปกติเป็นคนไม่ค่อยเข้าวัด ทุกคนรู้ดีว่าไมค์ไม่ได้ว่าไมค์เชื่อทุกอย่าง แต่ว่าหลักๆที่เชื่อคือเชื่อตัวเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องเชื่อตัวเองแล้วว่า สภาพจิตใจมันก็ ยัง ไม่สามารถดีขึ้นได้ด้วยตัวเอง เราก็ต้องหาทางพึ่งอื่นๆ ก็มาดูกันตอนนี้อยู่ที่วัดหัวลำโพง ก็เมื่อกี้ไปเสี่ยงเซียมซีมา นับว่าไม่แย่ วัดสวย แต่ว่าหลงแบบ คือมันไม่มีอะไรหรอก แต่ก็ไม่รู้ไง เพราะว่าเป็นคนไม่เข้าวัด ก็เลยไม่รู้ว่าเขาต้องไปตรงไหนอะไรยังไงบ้าง แต่ก็ โอเคนะ โซฟาอากาศไม่ร้อนด้วย มีแดด แล้วก็มีลมเย็นๆ แล้วก็ โอเค ถือว่าได้ใช้เครื่องสำอางให้คุ้มแล้วกันวันนี้แต่งหน้ามาแล้ว เดี๋ยว ที่สองเดี๋ยวจะ ดูก่อน ดูในแมปก่อนว่าจะไปที่ไหน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปไหว้พระกันทุกคน เมื่อกี้ก็เข้าไปไหว้พระในโบสถ์มาข้างบนด้านบน สวยมาก ข้างในนั้นก็คือมีแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรนะจิตรกรรมฝาผนังเหรอหรืออะไรประมาณนั้น ไม่รู้อะ <laughs> ไม่ใช่คน ไทยแท้เหรอ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าสวยข้างในสวย แต่ว่า ก็แอบ ดิ่ง ด้วยตัวเอง เพราะว่าเรารู้ตัวเนาะ ว่าเราเครียดอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบว่ามีน้ำตาตกเล็กน้อยตอนไหว้พระเมื่อกี้แล้วก็ตอนเดินวนรอบโบสถ์นี่แหละแค่เดินวนรอบโบสถ์ก็ น้ำตาซึมแล้วด้วยความที่เรารู้ตัวว่าเราเครียดแล้วมัน ทับถมพอมาที่นี่แล้วเราก็ ไหว้ไปว่า อะไรที่มันเหนื่อยที่มันหนักอยู่ก็ขอให้ไปกับ ลมเย็นแล้วกันอะไรแบบนี้ ก็ พูดจบก็น้ำตาแตกเลย ก็มีนิดนึงไม่ได้ถึงขนาดน้ำตาแตกแต่หมายถึงว่าก็มีนิดนึงก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน ก็นะทุกคนใครเครียดอย่าลืม recheck ตัวเอง แล้วก็หาวิธีที่จะ take care มันด้วย ถ้า take care ไม่ได้ก็มาเดี๋ยวผม take care ให้ ยินดีอยู่แหละ ไม่ว่าใครก็ตาม I love การดูแลคนอื่น เมียวเมียว แมวเยอะมาก วันที่1เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนี่ เดี๋ยวจะไปข้ามข้างล่างพูดถึงมันข้ามข้างบนได้เลยวะ ข้ามข้างบนเลยปะ จะได้ไม่ต้องเดินวน เดี๋ยวข้ามข้างบนไปเลยเราจะไปฝั่งสามย่านกัน เขาว่า เขาไหนก็ไม่รู้ ไปตาม ตอนนี้ก็ย้ายมาฝั่งสามย่านแล้ว ให้ทายว่าตอนที่กำลังคิดว่าเราก็มาแบบว่าเดินใช้ชีวิตเนาะ วันนี้มาแบบนานๆทีได้ทำอะไรแบบนี้ มาไหว้พงไหว้พระอะไรแบบเนี้ย มันจะแบบ นิดนึงอ่ะ เราก็แอบคาดหวังว่าแบบว่ามันก็คงจะ ช่วยคลี่คลายอุปสรรคหรืออะไรพวกนี้บ้าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ปะ โทรศัพท์แตก ยังดีแต่แค่ฟิล์มกระจก ไม่รู้ไปทำตกตอนไหนด้วย เพิ่งเห็นได้ยังไง กระแทกหูฟังในกระเป๋าเหรอหรือยังไง ไม่เข้าใจ ก็ไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเสร็จแล้ว ก็มีอาม่าอยู่ข้างในคอยบอกนู่นบอกนี่ก็ละเอียดมาก แต่ว่านี่ก็ยังทำผิดอยู่ดี ก็ ไม่ได้ถ่ายอะไรข้างในด้วย เพราะว่า งงอยู่ มันมีแบบ9จุดอะแต่ว่าก็โอเคแค่แบบจุดธูปเทียนถวาย เดี๋ยวต่อไปก็ ไปวัดที่3กัน ไม่ได้วัดหรอกไปศาลเจ้าศาลอะไรนะศาลเจ้าแม่ทับทิม ที่เขาไปกัน เดี๋ยว เดินตามแมปไม่รู้เหมือนกันว่าไปทางไหน ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมเรียบร้อย ก็ไปเสี่ยงเซียมซีมาซึ่ง ตอนที่ไปเสี่ยงเซียมซีที่วัดหลวงโพก็ ต้องเรียกว่ายังไงก็ถือว่าได้พรมาได้สิ่งที่ทำให้ เราฟังแล้วก็รู้สึกดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า ใบเซียมซีน่าจะหมดเราก็เลยไม่ได้พกกลับมา ก็น่าเสียดายแต่ว่าที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมก็ ถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันแต่ก็ยังรู้สึกว่า ไม่ได้อยากให้เป็นไปตามนั้นเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยก็เลย ถวายคืนท่านไปก็ ขอให้เรื่องที่เลวร้ายหรืออะไรพวกเนี้ยก็ให้อยู่กับ ให้แบบท่านช่วยดูแลให้หน่อยประมาณนั้น ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าปกติก็ไม่ได้ไหว้พระแต่ก็ ทางเข้ามันจะ เล็กมาก ก็โอเค ค่ะเดี๋ยวให้ดูทางเข้า ได้นิดเดียว ตอนเดินก็ ไม่คิดว่าจะเป็นทางนั้นแต่ก็ นึกถึงที่เขาบอกว่าเขากำลังช่วยกันอยู่ใช่ไหมว่าไม่ให้มันโดนลุกก็ ขอให้ทำสำเร็จนะทุกคน เพราะว่าอะไรแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่ บ้านคู่เมืองคู่สถานที่ก็ไม่ควรโดนทำลายไป เดี๋ยว เดินต่อ ถ้ามีแรงอะมีแหละแต่หมายถึงแบบว่าดูว่าจะไปสุดตรงไหนกันวันนี้ ไม่เคยมาเลยแต่ว่า วันนี้มันหัววันไปหน่อยเรามีภารกิจที่อื่นเพราะฉะนั้นก็ไว้โอกาสหน้านะบ๊ายบาย เติมพลังก่อนทุกคน โอ้ร้อนมาก ยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ แต่ว่า หอมมาก แล้วก็มีคนละครึ่ง อยากกินผักแต่ว่ามือเปื้อน ต้องกินให้ไม้โผล่ก่อนจะได้จิ้มผักได้ อร่อยนะ ร้อน ลมดีมากหน้ามากูปิวไปหมดละ หมดแล้วตั้งแต่กินผักเป็นก็ อร่อยมาก กะหล่ำ ก็ยังไม่ชอบอยู่ดีแต่ว่าในกรณีพิเศษอู้ระวังนะทุกคนนั่นแหละ เดินไปเดินมาถึง MBK ละ งงมาโผล่ตรงนี้ได้ไง คือผมน่ะตั้งใจจะเดินข้างนอกจะได้แบบ ก็มันไม่ร้อนเนาะเราจะได้รับ บรรยากาศรับกลิ่นรับฝุ่นควันรถบ้างอะไรบ้าง ซึ่งก็ไม่ควรหรอกแต่ก็ ทำไปทำมาจะข้ามสะพานแล้วมันเข้าห้างอ่ะ แล้วก็เนี่ยตอนนี้อยู่หน้า สยามดิส ตรงเนี่ยตรงแลนด์มาร์คป้ายกรุงเทพแบงคอกเครียน แล้วก็กำลังจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ ให้ใช้เอาไปทำไมแน่นอนว่าเราก็ต้องไปมูอีกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้มันมีจุดประสงค์เพื่อสิ่งนั้นเนาะ เดินเข้าไปในห้างหรือเดินข้างนอกดีทุกคน เดินเข้าห้างก็เย็นๆดีแต่คนมันเยอะอะแต่ข้างนอกก็ คนก็เยอะรถด้วยอะไรด้วย ข้างนอกแล้วกันข้างในแล้วกัน ทุกคนเห็นนั่นไหมก็คือเราเดินมาจากฝั่งนู้นใช่ปะฝั่งนู้นแล้วเราก็เดินเข้าห้างมาเข้าสยามดิสไปเอาคิดว่าก็เดินลัดสยามดิสแล้วไปแบบโผล่ฝั่งสยามนู้นขึ้นสกายวอล์ก BTS อะไรเนี่ย กูมาออกข้างๆเฉยเลยเป็นคนที่หลงเก่งมากกับห้างเนี่ย เข้าห้างก็คือไม่เคยถูกทางไม่เคยแบบ ไปตามที่ต้องการได้ตั้งแต่รอบแรกแล้วนี่ก็ <laughs> เดินวนอยู่ในนั้น ในชั้นนั้นอะ2 รอบด้วยนะแบบไม่ หลงอะสุดท้ายก็เลยแบบออกมาเดินข้างนอกแล้วกันเพราะอย่างน้อยข้างนอกเราก็เห็นเลยว่าถนนมันคือตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหม แต่แบบ เนี่ย คือกูมาจากตรงนั้นอะ ตรงนั้น แล้วก็เดินเข้าห้างไป แล้วก็เดินออกมาอีก ฝั่งที่มันวน หรืออะถ้างั้นก็ไม่ต้องเดินเข้าห้างก็ได้มันก็ลงมาเดินข้ามถนนเลยไม่เป็นไรวันนี้เราจะทำให้ได้สัก29,000ถึงหน้าพารากอนละ ก็คือสุดท้ายก็เดิน ขึ้นมาตรงสกายวอล์กแล้วก็ แวะมา นิดนึงถามว่ามาทำอะไร ต้นคริสต์มาสทุกคน ประเทศไทยรีบปะ วันนี้วันที่ อ๋อแต่มันก็จะเข้าธันวาแล้วแหละห้างอื่นๆเขาก็ตั้งกันแล้ว แซวเล่น ไป เดินสกายวอล์ก ไป อะไรนะเซ็นเวิลด์ สุกแล้วที่หลงก็จะหลงทั้งวันนั่นแหละ ไฟ แล้วเนี่ยเดินลงมาฝั่งอะไรนะ สยามเซ็นเฉยเลย ชอบ ปล่อยให้ตัวเองทำผิดแล้วก็แบบ ไปก่อน แล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ ต้องไปขึ้นบันไดข้างหน้า ไอ้เหี้ยมันจะเดินขึ้นลงทำไม ไปเอาแรงมาจากไหนเยอะแยะข้าวก็ยังไม่ได้กินโอ้ เซ็นเวิลด์แล้ว หลงอีกแล้วหลงในห้างอีกแล้วทุกคน ไปไหว้ พระตรีกับพระพิฆเนศตรงหน้า เซ็นเวิลด์มาเรียบร้อย ก็ ทุกคน คือใครแบบว่ามีใจศรัทธาอยากจะซื้อดอกไม้ก็ซื้อนะแต่เนี่ย รู้สึกว่าเราไปด้วยใจ100 บาทมันแพงเกินไป คือเต็มใจให้แหละแต่ว่า ถ้าในโอกาสหน้าได้มาก็คงแบบมาไหว้ท่านอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็พกดอกไม้มาเอง แต่ก็โอเค รู้สึกดีตอนที่ไหว้ก็รู้สึกแบบว่าเหมือนโดนแบบ ดูดเข้าไปในคือมันมีสมาธิมาก ตอนนี้ก็เดินสกายวอล์กแล้วไปตึกเกสรกัน นี่ก็ไหว้พระแม่ลักษมีเสร็จแล้ว ได้ถวายดอกบัวไป9ดอก แล้วก็ นมเปรี้ยวดัตมิลสีชมพูไป ก็ เราก็ไปอ่านเจอมาเขาบอกว่า ลิฟต์มาพอดีเมื่อกี้ ก็ไปอ่านเจอมาเขาบอกว่า หากถวายไปแล้วอะบางทีมันอาจจะเป็นขยะอะไรแบบนั้นถ้าคนมาถวายกันเยอะๆเราสามารถขอกลับมาทานเพื่อเป็นสิริมงคลได้นี่ก็ให้ท่านได้ไปแบบทานให้เรียบร้อย15นาทีนี่ก็นั่งรอ เราก็ไปขอพรเรื่องความรักเนาะเราก็บอกสเปคไประหว่างที่เรานั่งรอเราก็นั่งดูวิดีโอ ดูกับท่านแม่ ดูกับพ่อแม่ให้พ่อแม่ได้เห็นชัดๆว่าอยากได้แบบไหน แล้วก็หลังจากเสร็จแล้วก็ไปขอนำกลับมาทานก็กินเสร็จตรงนั้นเลยแล้วก็เนี่ยกำลังจะกลับแล้ว เดี๋ยวจะไป recap อีกทีนึง นะ
จะอยู่ก่อนลดจะอยู่ที่หลัก 6,000 กว่าบาทลด 40%
ภารกิจสุดท้ายของวันนี้ก็คือ เอากรอบแว่นกาก
มันมีแบบมีสีดำ
มาใส่เลนส์เพราะว่า
ไม่มีค่ะ
นี่ไม่ได้เป็นคนสายตาสั้นอะไรมากหรอกก็คือใช้ชีวิตได้ปกติแน่นอนแหละเพราะมันสั้น ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวได้วัดแต่มันนิดเดียวมากๆแต่ว่าเวลาเราไปดูหนังในโรงอะบางทีมันเสียอรรถรสเนาะ ก็เลยจะมาทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป recap ทุกอย่างกันที่ห้อง ใช่ไหม โอเคมาทุกคนมา recap วันนี้กัน นะครับทำไมมันใกล้ๆวันนี้ ไม่รู้สิ นั่นแหละก็คือผมอะตอนเช้าไป ทำธุระมาแล้วก็สิ่งที่ทำก็รู้สึกว่าอยากให้มันสำเร็จมากๆเลย ก็เลย นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ทำให้แบบว่าคิดมากอยู่ในหลายๆๆๆวันที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเดือน ที่จริงมันเริ่มมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละแต่ช่างมันแต่ก็นั่นแหละแล้วก็วันนี้ก็ไปทำสิ่งที่ต้องทำที่สำคัญให้เสร็จซึ่งก็เสร็จไปแล้วหลังจากนี้ก็รอผล แต่ว่าตอนไปก็รู้สึกว่า วันนี้เสียเงินแบบดวงคนเสียเงินมากเสียเงินกับทุกอย่างกับทุกสิ่งอะไรที่มันไม่ควรเสียก็ต้องเสีย อยู่อย่างนั้นก็เลยแบบ ช่างมันไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้ก็จบไป แล้วก็เหมือนที่บอกว่าก็รู้ตัวว่าตัวเองก็เครียดๆก็ไปไหว้พระเพราะว่าเราอยู่แถวนั้นใช่ไหม ก็ ความซื่อบื้อความไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตอะเราดูแมพเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องไปไหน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 แต่พอไปที่จริงอะไปหลงอยู่ในห้างอยู่อย่างนั้นมันยังไงก็ไม่รู้เดินขึ้นชั้น1ชั้น2วนเขาพนักงานเห็นหน้ารอบที่8แล้ว ก็ยังหาทางไม่เจอว่าแบบ คือมันไม่ได้ยากหรอกนี่ทำให้ยากเองนี่ตัวปัญหาแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไร ก็ได้เดินวันนี้ก็เดินไป9 กิโลก็ถือว่าคุ้มๆก็ดีแล้วได้เดินเยอะๆเดินบ้างออกไปใช้ชีวิตแต่ก็เสร็จจากนั้นก็เราอยู่ฝั่งจามจุรีใช่ปะเราก็ข้ามไปไหว้พระที่วัดหัวลำโพง ก็อีโมนิดนึงจังหวะนั้น ก็รู้สึกดี ที่ไปวันนี้รู้สึกว่า อีโมกับวัดหัวลำโพงด้วยตัวเราเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไปแล้วมันเป็นครั้งแรกในรอบ หลายเดือนไม่รู้สิที่แบบว่า ได้ ประมาณนั้นแหละ คือมันอารมณ์มันพุ่งอ่ะมันก็เลยแบบว่าแอบน้ำตาซึมด้วยตัวเองนิดนึงไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเข้าทางทำร้องไห้อะไรแต่มันแบบว่าพอไปตรงนั้นแล้วเราก็ realize ไงว่าแบบว่าแม่งเครียดจริงว่ะแบบ ที่ผ่านมาที่บอกว่าเฮ้ยกูเครียดแต่กูชิลแต่นี่ก็คือเครียดจริงๆแหละ จนเริ่มจะไม่ชิลแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ เสร็จจากนู่นก็ไปต่อไปไหว้ ศาล เจ้าพ่อเสือเหรอใช่ไหมเขาเรียกตรงจุฬา15ก็ ไปถึงก็คือถ่ายคลิปไว้นิดเดียวแค่ตอนข้างหน้าแค่นั้นแหละเพราะว่า เข้าไปแล้วแบบว่างงมากแล้วเนี่ยเป็นโรคกลัวขี้อายกลัวว่าจะไปทำอะไรเซ่อซ่า และใช่ผมไปทำอะไรเซ่อซ่าเขาให้จุดธูป มันมีธูป9 ดอกหรือ30 ดอกอะไรประมาณนั้นแหละน่าจะเยอะๆอ่ะแบบเยอะเลยอ่ะหลายดอกอ่ะแล้วก็มีเทียน2 อันเขาให้จุดเทียนแล้วไปวางก่อนนี่จุดหมดอ่ะจุดธูปจุดเทียนแล้วก็เดินไปแล้วเขาบอกลูกมันต้องจุดเทียนมาวางก่อนนะแล้วค่อยไปจุดธูปนี่ก็เอ้าไม่ทันแล้วเขาก็บอกว่ารอบหน้ามาจุดเทียนแล้วปักก่อนแล้วค่อยจุดธูปนะนี่ก็โอเคค่ะโอเคโอเคแต่ก็ไม่ได้อะไรหรอกแล้วก็วาง แล้วทุกคนคือไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลยไม่อยากจะสารภาพเลยแต่จะสารภาพนะขอออกตัวก่อนว่าปกติเป็นคนขี้โกหกเป็นคนโกหกไปเรื่อยไม่ได้โกหกแบบ อะไรหรอกแต่เป็นคนไม่รู้สิบางอย่างแล้วรู้สึกว่า พูดให้มันจบๆไปเป็นนิสัยที่ไม่ดีอย่าหาทำแล้ววันเนี้ยก็คือไหว้ตึ้ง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 อันนี้5แบบตำแหน่งที่1 5 ดอก3 ดอก3 ดอกอะไรเนี่ยไหว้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 จังหวะสุดท้ายเขาบอกว่า มันเหลือเทียน5 ดอกไหมลูกมองในมือเหลือธูป5 ดอกไหมมองในมือชิบหายเหลือ4 ดอกเหลือ5 ดอกค่ะ ไปไหว้พระโกหกอีกกูคงจะได้อะไรดีๆกลับมาแหละอย่าหาทำทุกคนอย่าหาทำ นี่ขอโทษในใจไปแล้วไม่ได้ขอโทษอาม่าแต่ว่าขอโทษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหละว่าขอโทษเป็นเด็กขี้โกหกไม่ได้ตั้งใจ ก็คงตั้งใจแหละเพราะว่ามันก็ไม่ต้องทำก็ได้กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูเป็นอะไร แต่คือแบบ กูไม่รู้ว่าพลาดตรงไหนไงไม่รู้ว่าให้อันไหนเกินให้อันไหนน้อยหรือยังไงทำไมมันถึงเหลือไม่ถึง5 ดอกก็เลยแบบว่า ก็คิดในใจว่าแบ่งกันนะเจ้าค่ะแบบว่าฝั่งนี้2ฝั่งนี้2ที่จริงมันต้อง3กับ2แต่ก็ นั่นแหละ ไหว้เสร็จแล้วก็ทำบุญแล้วเราก็ออกมาเสร็จแล้วก็ ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อไปวัดหัวลำโพงไม่ได้จ่ายอะไรเลยไปเสี่ยงเซียมซีด้วยแล้วก็รู้สึกดีด้วยแต่ว่าไปไหว้ศาลเจ้าพ่อก็จ่ายไป30 บาทค่าธูปก็ไม่ได้อะไร แล้วก็เสร็จแล้วก็ออกมาแล้วก็เดินไปอีก ไปศาลเจ้าแม่ทับทิมก็เดิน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 ก็อากาศก็ไม่ได้แย่ ไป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 แล้วก็เดินแล้วพอ GPS บอกว่าให้เลี้ยวซ้ายนี่ว่าซ้ายไหนวะนี่มันไซต์งานแล้วก็เห็นป้ายเข้าไปในไซต์งานแล้วก็อ๋อแล้วก็นึกออกว่าที่เขาพูดกันว่า มันมีเรื่องจะโดนทุบไม่โดนทุบใช่ไหมก็เลยแบบนายทุนส้นตีนทุกคนร่วมกันด่านายทุนได้เลยนายทุนมันแย่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีบนโลกใบนี้ นั่นแหละก็เข้าไปก็ เขามีห้อยโคมข้างบนด้วยสวยดีแล้วก็เข้าไปก็ไปซื้อชุดเล็กมา เท่าไหร่นะ100ปะอะไรประมาณนั้นแหละ ก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนอะไรเนี่ย ก็ไหว้แต่นี่ไหว้ถูกต้องนะตามลำดับติ้ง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 เสร็จถวายดอกไม้เขียนเทียนบลาบลาบลาแล้วก็จุดแล้วก็มี CMC ให้เสียงก็เสี่ยงแต่ก็เหมือนที่บอกไปก่อนหน้าว่าเราคืนท่านดีกว่าอ่ะ คำแนะนำขอเก็บไว้ใช้คำทำนายบางอย่างขอคืนไปก่อนอะไรแบบนี้แล้วเราก็พอดีว่าเราไม่ได้รับใบมาด้วยเพราะว่าเราอ่านตรงใบที่เขาวางไว้ตรงหน้าแต่ตอนไปวัดหัวลำโพงอะอยากเอาใบมาแต่ใบที่เราได้มันน่าจะหมดก็เลยไม่ได้เอามาก็เลยวันนี้ไม่ได้ใบ CMC อะไรกลับมาเลยแต่ก็จะขอเก็บคำแนะนำทั้งหมดไว้ในใจนะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็เดินออกมาก็โอเคไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมเสร็จก็เดินออกมาแต่ว่าข้างในก็สวยนะแบบว่าตัวองค์เจ้าแม่นะใส่ชุดสีชมพูปะ ก็สวยดีก็เดินออกมาแล้วเราก็คิดในใจว่า อยากไป ไอ้แก้มมันเพิ่งส่งวันก่อนว่าที่เขาไปไหว้ที่เซนลาดแล้วกูกับแก้มก็ไปเซนลาดแล้วค่ะวันก่อนยังมีหน้าคุยกันตอนอยู่บนมอไซค์ว่าแบบว่ามึงเราไปไหว้เซนเวิลด์ไหมทั้งที่ตอนนั้นอยู่จะไปเซนลาดนะแล้วก็แก้มบอกว่าถ้าขับไหวก็ไปนี่ไม่ไหวขับเอาไหวมันง่วงก็เลยแบบช่างมันเถอะตอนวันนั้นจะไปไหว้พระพิฆเนศที่ห้วยขวางด้วยแต่ก็แบบ มันง่วงมากอะเรานอนน้อยมากเลยช่างมัน แล้วก็ ไป ไหนนะ ไปไหนนะเอาละอ๋อแล้วนี่ในใจก็เลยอยากไปเซนลาดใช่ไหมอยากไปเซนลาดแล้วก็อยากไปห้วยขวางด้วยก็เลยลองเปิดแมปดูเพราะว่าจะไป เซนเวิลด์ก่อนเราจะไปไหว้ที่เซนเวิลด์ก่อนแต่เนี่ยเป็นคนที่ไม่มูไม่รู้อะไรเลยรู้สถานที่ว่าเขาไปตรงไหนกันแต่ไม่รู้ว่าแต่ละที่มันมีอะไรบ้างเลยนะพอ search ไปเรื่อยๆก็แบบว่าอ้าวก็เซนเวิลด์ที่เราจะไปมันก็เป็นพระพิฆเนศนี่นากับพระตรีก็เลยไหว้ก็ไปแล้วก็โดนค่าดอกไม้ไปอีก100 ก็จ่ายให้ได้ด้วยความเต็มใจวันนี้ที่ไปถวายก็ถวายด้วยความเต็มใจแต่แค่รู้สึกว่าในโอกาสหน้าถ้าลูกจะมาลูกขอนำของลูกมาถวายเองดีกว่ารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจที่เราไม่อยากสนับสนุน ขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ก็ไปไหว้พระพิฆเนศแล้วก็ตอนไหว้พระตรีก็รู้สึกว่าโฟกัสมากนี่แบบนี่โฟกัสนี่มีสมาธิมากแบบผิดปกติก็เลยแบบว่า ก็ขอให้ได้ขอให้โดนอะไรในสิ่งที่ขอทั้งหลายแหละนะคะ ไหว้เสร็จปุ๊บก็ตึงตึงตึงเดินไปเกสรต่อไปไหว้พระแม่ลักษมี ลักษมีก็พอเมืองนั่นมันชื่อของตัวละครใน หนังอินเดียนั่นแหละข้ามไปก็ไปไหว้พระแม่ไปไหว้พระแม่ก็หลงอีกทุกคนอายมากคือเขาก็บอกว่าชั้น4นี่ก็เดินเข้าไปคือเราเดินไปอีกทางนึงเนาะเราไม่ได้เดินเข้าไปข้างหน้าตรง BTS เราเดินไปทางแบบ ข้ามสะพานตรงบิ๊กซีลาด ประสงค์ลาดดำริไม่รู้เรียกว่าอะไรตรงนั้นอะแล้วก็ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วเราก็เลี้ยวเข้าห้างเลยแล้วพอเข้าห้างไปแม่งก็แบบไปโผล่อะไรก็ไม่รู้อะแบบเหมือนเป็นโซนพักผ่อนของ resident ของไม่รู้เลยเพราะไม่ใช่คนในเมืองแล้วก็ไปถึงชั้น4แล้วก็แบบว่าหาไม่เจอเพราะมันเป็นอะไรสักอย่าง แล้วเราก็เลยแบบว่าช่างมันหาไม่เจอไม่เป็นไรเห็นห้องน้ำก็จะไปห้องน้ำห้องน้ำแม่งไม่พอดีว่ามันมีผู้ฝรั่งคู่รักคู่หนึ่งเขาจะเข้าห้องน้ำเหมือนกันแล้วนี่ก็แบบไปผลักประตูแล้วก็เพิ่งเห็นว่าแบบว่าอ้าวมันเป็นสำหรับ private แล้วนี่ก็ยืนงงอยู่พักนึงว่าแปลว่าอะไรวะ แล้วทีนี้ข้างหลังเขาเลยบอกว่าขอโทษนะแล้วนี่ก็ขยับให้แล้วเขาก็ต้องใส่รหัสแล้วก็แบบอ๋อ ห้องน้ำต้องมีรหัสก็เลยแบบช่างมัน ก็ไม่เข้าก็ได้เพราะปกติก็ไม่เข้าห้องน้ำข้างนอกอยู่แล้วก็เลยโอเคแล้วก็เดินลงมาจนชั้นหนึ่งอ่ะจนเริ่มต้นใหม่อีกครั้งอ่ะแล้วแบบว่าโอเคนี่เราเจอรีบขนของแล้วก็ขึ้นไปชั้น4แล้วก็ไปไหว้ พระแม่ก็จ่ายค่าดอกไม้ไปดอกบัว9ดอกไป139 บาทแล้วก็ ไปไหว้โอเคไปตอนแรกก็ไหว้จุดไม่ใช่จุดธูปด้วยแค่ถวายธูปเพราะว่าเขาไม่ให้จุดแล้วก็เข้าไปไหว้พระแม่ไหว้พระแม่เสร็จนี่ก็โฟกัสอีกแล้ว ก็เราก็ขอในสิ่งที่เราจะขอเราก็ไหว้ในสิ่งที่เราจะไหว้โฟกัสไปก็ มีสมาธิมากไหว้เสร็จปุ๊บแล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ากูไม่ได้เอานมเปรี้ยวที่จะเอามาถวายมาไหว้ด้วยกัน ก็เลยบอกไปว่าพระแม่คะไม่ลืมว่าไม่มีนมเปรี้ยวมาให้ก็หยิบออกมาแล้วก็เจาะแล้วก็วาง แล้วก็ไปลอยดอกบัวลอยดอกบัวเสร็จนี่ก็ลอยดอกที่1ขอดอกที่2อันนี้ขอที่3แม่เอ้ยลอยเสร็จทุกอย่างเสร็จไปนั่งใช่ไหมเพราะว่าจำได้ว่าเขาบอกว่าเวลาถวายของอะไรแบบนี้เราก็แบบขอคืนมาทานเองด้วยจะได้เป็นสิริมงคลอะไรนะมันจะได้ไม่สร้างขยะไม่ได้แบบนู่นนั่นนี่ไม่เปลืองของด้วยไม่ food waste นี่เป็นคน concern เรื่อง food waste ก็เลยจะไปขอคืนแต่เขาบอกว่าให้สัก15-30 นาทีอะไรแบบนี้ให้แบบท่านได้ทานก่อนก็เลยไปนั่งรอเสร็จปุ๊บก็เปิดดูพอดีมันแนะนำขึ้นมาว่าวิธีการไหว้เขาบอกว่า ตอน <laughs> ลอยดอกไม้อะขอแค่เรื่องเดียวนะครับ ขอไป9เรื่องลอยไป9ดอกกูขอไป9อย่าง ไม่ได้ขอ9เรื่องหรอกขอเรื่องเดียวนั่นแหละแต่แบบ detail อะ9อย่าง ก็ไม่เป็นไรก็บอกก็นั่งขำกับตัวเองแล้วบอกว่าเออคนเราอ่ะมันไม่รู้ไม่เป็นไรเรามาด้วยใจที่แบบบริสุทธิ์ก็นั่งแล้วก็แบบว่า เราก็พูดตรงๆว่าก็ไปขอผู้ชายเนาะเราก็นั่งแล้วเราก็เปิด โทรศัพท์เล่นไประหว่างที่เรานั่งรอ15 นาทีเราก็เปิดคลิป ให้พ่อแม่เห็นเล็บก็บอกพ่อแม่ว่ามาดูด้วยกันมาดูนี่มาดูเล็บที่มาอยากได้เป็นแบบนี้เล็บที่ลูกอยากได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นั่งดูแป๊บเดียวเลยดูผู้ชายผู้ผ่านไปไวมาก15 นาที15 นาทีเสร็จปุ๊บนี่ก็ลุกขึ้นไปขอลาแล้วก็ขอนำกลับมาทานเป็นสิริมงคลของตัวเราเองเดินยังไม่ทันถึงลิฟต์เลยกูดูดหมดแล้วนมเปรี้ยว แล้วก็ ทิ้งไปเรียบร้อยแล้วก็ออกมาจากตึกเกสรนู่นนั่นนี่แล้วก็ไปขึ้น BTS ชิดลมแล้วก็กลับ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายเลยที่ เกือบลืมแต่ก็ไม่ลืมก็คือตัดแว่น เพราะว่าแว่นท็อปเจริญมีโปร280 บาทไปลองดูได้ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองแล้วจะมาบอกว่ามันดีไม่ดียังไงแต่ว่า280 บาทเอากรอบของเราไปเองใช่ไหมไปเปลี่ยนเลนส์ที่นู่นนี่ก็เป็นคนไม่ได้สายตาสั้นอะไรมีคอนแทคเลนส์เป็น10เลยเมื่อก่อนเพราะว่ามันเป็นสีสีไงเราชอบ ใส่ไปอย่างนั้นน่ะที่จริงใส่ก็ไม่ได้ใส่ไปไหนด้วยใส่เล่นถ่ายใส่ถ่ายรูปบลาบลาบลา เพราะว่าตอนนี้ก็คือเนื่องจากเป็นติ่งแล้ว เราต้องการสายตาที่คมชัดในการมองระยะไกลเพราะเราไม่มีปัญญาไปอยู่ใกล้ๆแล้วก็ปัญหาเรื้อรังก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานานมากๆๆแล้วก็คือไปดูหนังในโรงแล้ว มันไม่ชัดอย่างที่มันควรจะเป็นคือเราเสียเงินเข้าไปอ่ะมันไม่ได้ดูสตรีมมิ่งอยู่ที่ห้องที่จะดูซ้ำได้อะไรแบบเนี้ยเราเสียเงินเข้าไปในโรงเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดเราก็ควรมีแว่นที่ดีไม่ใช่มีแว่นมีสายตาที่ดีเพื่อไปรับประสบการณ์ที่เราจ่ายเงินไปก็เลยไปตัดให้มันจบๆผลสรุปก็คือไอ้เหี้ยเขาอะ เขาน่ารักมากเลยนะเขาก็วัดดีแหละแต่เขาบอกว่าสายตาสองข้างเท่ากันซึ่งนี่รู้สึกว่าข้างขวาเยอะกว่าบอกเขาแล้วแล้วเขาก็บอกว่าไม่ค่ะเท่ากันไม่ถึง75เนาะแบบซึ่งมันสั้นมันน้อยมากจริงๆทุกคนนี่50นี่75แค่นั้นเองแต่คือแบบ บางทีมันหงุดหงิดไงคือไม่ชอบเลยคือเป็นคนสายตาดีมาทั้งชีวิตไม่ชอบอะไรที่มองไปไกลๆแล้วมันเบลอนิดหน่อยก็ไม่เอาโดยเฉพาะเวลาที่เราจะไปดูเมนหรือจะไปดูหนังอะไรแบบเนี้ยเราต้องการสายตาที่มันเต็มร้อย ก็เลยไปทำมันจบๆมันราคาถูกแล้วเลยไปทำ แต่เนี่ยพอเขาบอกว่า50-50ก็ลุ้นอยู่แต่ว่าที่เขาให้ลองใส่มันก็โอเคนะมันก็ชัด ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้5 โมงไปเอาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน คลิปนี้ใครที่ดูจนจบก็ยินดีด้วยคุณอาจจะลดความสมาธิสั้นลงหรือคุณอาจจะเปิดระหว่างดูทำอะไรก็ตามแต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังกูบ่นต่อให้เข้ามาไม่ได้ฟังก็แล้วแต่ใจไม่เป็นไรเพราะนี่จะพูดใครจะทำอะไรทำนี่พูดเอง จบแล้ว one day vlog กลับใหม่ เจอกันใหม่เมื่อไหร่ไม่รู้อาจจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่น่าจะเกิดขึ้น คือเหตุผลที่มันไม่เกิดขึ้นเพราะกูขี้เกียจตัด ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคลิปนี้จะได้ออกไหมเออรอดูไปแล้วบ๊ายบายโชคดีทุกคนใครมีเวลาก็ไปไหว้พระบ้างนะ จะได้สงบสงบจิตสงบใจอ๋อแล้วก็เอาไม่ยอมจบไม่ยอมไปสักที อีกเรื่องหนึ่งที่พูดไว้ตอนคลิปแรกเลย ตอนคลิปตอนที่อยู่วัดหัวลำโพงเลย พูดจริงทุกคน recheck สภาพจิตใจด้วยตลอดตลอดนะครับ นี่เป็นคนที่self awareness สูงมากรู้ตัวตลอดเวลา ก็ยังมีเผลอปล่อยให้มันจุดเลยจุด balance ไปเหมือนกันรอบนี้ก็ระวังทุกคนดูใจตัวเองให้ดี ใครที่ไม่รู้จะเอาไปลงไหน เอามาลงกับกูได้ ชอบ ยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่ใช่ชอบดูแลชอบให้คำปรึกษา ใครต้องการอะไรก็ทักมานะครับ บ๊ายบาย